แต่นี่คือความอ่อนด้อยไงครับ นี่คือความผิดพลาดในการเจรจาถึงทำให้เราสูญเสีย การเจรจาหยุดยิงครั้งนี้ของรัฐบาล ถือว่าล้มเหลว และการเจรจาครั้งนี้เป็นต้นตอให้เราต้องสูญเสียทหารกล้าไปถึง 4 นาย มีพรรคการเมืองบางพรรคบอกว่าการหยุดยิงดีแล้ว การเจรจาหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขนั้นถูกต้องแล้ว ผมจะบอกไว้เลยนะครับ การที่รัฐบาลไปเจรจาครั้งนี้ คือความผิดพลาด เพราะอะไร คือถ้ารัฐบาลมีการประสานงาน โดยทำงานควบคู่ไปกับกองทัพ เราจะไม่มีวันสูญเสียทหารกล้าของเราไปถึง 4 นาย ตามที่ทราบครับ กฎของการหยุดยิง หยุดยิงเวลาไหน พื้นที่ตรงไหน ทหารก็ต้องหยุดยิงตรงนั้น หยุดเดินตรงนั้น ก่อนที่นายภูมิธรรมจะไปเจรจา นายภูมิธรรมก็ควรที่จะต้องหารือกับปฏิบัติการของกองทัพก่อนว่า คุณครอบครองพื้นที่ได้ทั้งหมดกี่พื้นที่ และมีพื้นที่ใดบ้างที่ยังต้องอยู่ในยุทธวิธีที่ต้องปฏิบัติการ เพราะอย่างที่ทราบ ปราสาทตาควายเราอยู่ในระหว่างขั้นตอนของยุทธวิธีที่จะยึดเบ็ดเสร็จ แต่มันยังไม่เบ็ดเสร็จ ถ้ารัฐบาลมีการทำงานควบคู่ไปกับกองทัพ สอบถามกองทัพสิ ต้องการเวลาอีกเท่าไหร่ 24 ชั่วโมงพอไหม 48 ชั่วโมงพอไหม มันมีเทคนิคมากมายกับการที่จะไปดมก้นของสหรัฐอเมริกา ดมก้นอันวาอิบราฮิม โอเคเข้าใจแล้วว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลัง เพราะว่าคงจะมีการเขียนบทและมีการได้พูดคุยกับอันวาไปเรียบร้อยแล้ว ภูมิธรรมก็เป็นได้แค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง เพราะรัฐบาลไม่ได้ไปสอบถามว่ายุทธวิธีที่ทางทหารต้องการคือเท่าไหร่ อยู่ดีๆก็ฟันโป๊ะเที่ยงคืน แล้วเที่ยงคืนคืออะไร นั่นยิ่งเพิ่มแนวปะทะอย่างรุนแรงมากขึ้น เพราะฮุนเซนก็ไม่ยอม เนื่องจากแนวนั้นมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาก็ระดมสรรพวุธสรรพกำลัง โดรนพิฆาต โดรนสังหาร อาวุธทุกอย่างไประดมยิงที่ปราสาทตาควาย เพราะความอ่อนด้อยในการเจรจาไงครับ ถ้าคุณแค่ถามกองทัพสักนิดว่าต้องการเวลาเท่าไหร่ เที่ยงคืนไม่ทันไม่ทันเป็น 12 ชั่วโมงไหม เป็น 24 ชั่วโมงไหม เดี๋ยวผมจะเลื่อนเวลาในการไปเจรจา แทนที่มึงจะนัดวันนี้ มึงก็บอกผมขอเป็นวันพรุ่งนี้ แค่นี้เองครับ คุณก็ไม่สูญเสีย คุณก็ได้ทุกอย่าง การเจรจาหยุดยิงก็ยุติตามที่คุณได้หน้า ทุกคนได้หมด กองทัพก็ได้พื้นที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด การสูญเสียก็จะไม่เกิดขึ้น นี่ไงครับ คือเหตุผลที่บอกว่าการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลว